ที่ศาลปกครองกลางถนนแจ้งวัฒนะคณะกรรมการบริหารสภาองค์กรของผู้บริโภค โดยนางสาวบุญยืนสิริธรรมประธานสภา นางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการบริหารสภา และนางสาวอารีอ๋องสมวัง เลขาธิการสภา พร้อมด้วยตัวแทนผู้บริโภค ผู้ใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือเครือข่าย True ดี แท็ก และ เอ ไอ เอส เดินทางมายื่นฟ้อง คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ต่อศาลปกครอง เนื่องจากเห็นมติของกสทช.ในการประชุมกสทช.นัดพิเศษครั้งที่ ห้า ที่เห็นว่าการรวมธุรกิจระหว่างการรวมธุรกิจระหว่างบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน หรือ True และบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ ดี แท็ก ไม่เป็นการถือครองธุรกิจในบริการประเภทเดียวกันตามข้อ แปด ของประกาศกทช.เรื่องมาตรการเพื่อป้องกันมิให้มีการกระทำอันเป็นการผูกขาดหรือก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการแข่งขันในกิจการโทรคมนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะไม่ได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน และคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดำเนินการชะลอหรือระงับการซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นที่คัดค้านการควบบริษัทระหว่าง True และ ดี แท็ก ไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา และขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายทะเบียนบริษัทมหาชนจำกัด กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ชะลอหรือระงับการรับจดทะเบียน และการดำเนินการควบรวมบริษัท True และ ดี แท็ก ไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษา
ประเด็นฟ้องเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะให้ทนายได้คุยแต่ว่าเริ่มต้นจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ที่ทางบริษัทเองได้ยื่นรายงานต่อกสทช.ซึ่งการยื่นรายงานครั้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ขออนุญาตแต่ขณะที่ กรรมการกสทช.เนี่ยได้ลงมติในวันที่ ยี่สิบ ว่าเป็นการรับทราบที่ดำเนินการในระดับการรับทราบนะคะเพราะฉะนั้น การลงมติวันนั้นอย่างที่พวกเราทราบว่าลงมติ สองต่อสองแล้วก็หนึ่งงดออกเสียงนะคะเพราะฉะนั้นตามระเบียบของกสทช.เองที่เป็นการ ลงมติแบบพิเศษเนี่ยต้องได้เสียงข้างมากแต่พบว่าเสียงเท่ากันซึ่งควรจะ ยุติการประชุมกลับมาประชุมใหม่แต่ว่าไม่ได้มีการดำเนินการนะคะประธานก็เพิ่มเสียง อีกหนึ่งเสียงอันนั้นก็คงเป็นประเด็นที่เพื่อนผู้สื่อข่าวคงทราบซึ่งเรา ถือว่าอันนี้ ขัดต่อกฎหมายนะคะแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยชัดเจนทั้งเรื่อง ขั้นตอนในการ เรียกว่าดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญ รายงานต่างๆเนี่ยก็ยังไม่แล้วเสร็จ รวมทั้ง มาตรการที่ออกมาซึ่ง ก็เขียนว่าเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่ได้มีการรับฟังความคิดเห็นนะคะแล้วที่สำคัญท้ายท้ายที่สุดที่สำคัญมากสำหรับผู้บริโภคก็คือว่าการดำเนินการในครั้งนี้เกิดผลกระทบต่อผู้บริโภค อย่างกว้างขวางเพราะฉะนั้นเนี่ย สภาองค์กรผู้บริโภคเองเราเห็นว่า ขณะนี้กสทช.เนี่ยได้ยื่นคำสั่งไปให้ผู้ประกอบธุรกิจทั้งสองรายคือทั้ง True และ ดี แท็ก ที่ขออนุญาตควบรวมกับตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ วันนี้สิ่งที่มายื่นเนี่ยเป็นการยื่นคำฟ้องเพื่อให้เพิกถอนมติแล้วก็ขอให้ มีการคุ้มครองชั่วคราวก่อนที่มีคำพิพากษานะคะเนื่องจากว่าหากไม่มีการคุ้มครองเนี่ยแล้วบริษัทไปดำเนินการเพื่อที่จะควบรวมกิจการกันเนี่ยก็อาจจะกระทบต่อ นักลงทุนรายย่อยหรือผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เองที่ถ้าเกิดคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สภาองค์กรผู้บริโภคเราก็มายื่นเพื่อที่จะให้ เพิกถอนมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม อย่างเป็นทางการต่อศาลปกครองนะคะแล้วก็หวังว่า ท่านจะให้การคุ้มครองชั่วคราวก่อนที่มีคำพิพากษาเพื่อที่จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากนักลงทุนแล้ว
สมควรไม่ใช่หน้าที่แต่อยากทำอันเนี้ยเขาพูดไปถึงคนในตำแหน่งนะเพราะฉะนั้น มีอำนาจไม่ทำชอบทำเรื่องที่ตัวเองไม่มีอำนาจพอมีอำนาจที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเรื่องที่มีประโยชน์ต่อประชาชนไม่ทำแต่เรื่องผลาญงบประมาณเก่งขยันเรื่องแบบนี้เราคิดว่าผู้บริโภคไทยคงจะรับได้ยากนะวันนี้ก็เป็นศาลก็จะเป็นที่พึ่งอีกที่หนึ่งที่จะดูว่าจริงๆแล้วในประเทศนี้ผู้บริโภคไทยจะพึ่งใครได้บ้างค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ยเป็นสภาองค์กรเพื่อผู้บริโภคมีอำนาจตามกฎหมาย มีอำนาจตามกฎหมายเป็นเป็นเป็นองค์กรอิสระเป็นตัวแทนของผู้บริโภคทั้งประเทศ ทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทน ส่วนผู้ฟ้องคดีที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ใช้บริการในแต่ละค่ายที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก ทรู เอ เอส หรือว่า ที่เหลือก็ตามทีก็ถือว่าเป็นผู้ที่เสียหายที่อาจจะเสียหายนอกจากนี้เรายังมีผู้ที่ให้การสนับสนุนอีกประมาณ สองพัน กว่ารายนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะฟ้องให้จำนวนมากมันก็ทำได้โดยใช้วิธีการว่าแต่งตั้งผู้แทนผู้ฟ้องคดีแต่เรามองว่ากรณีอย่างนี้เป็นการฟ้องที่ต้องความต้องการความเร่งด่วนด้วยแล้วก็ประเด็นฟ้องก็ต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นผู้เสียหายที่มาฟ้องคดีนี้แม้ว่ามีตามรายชื่อมีเพียงห้าห้าคนก็ตามทีแต่ว่าเป็นตัวแทนของผู้บริโภคทั้งประเทศซึ่งอาจจะเสียหายจากกรณีนี้นะครับ
ครับ ก็ ในส่วนของหรือการลงมตินะครับ ว่ามันไม่ชอบด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ระหว่าง ลงมติเนี่ยไม่ชอบด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มติเองที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ชอบด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของ คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลที่เรายื่นในวันนี้เนี่ย เป็นการคุ้มครองประโยชน์ส่วนรวมนะครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคแม้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีเพียงแค่ห้าคนแต่ประโยชน์นี้เป็นประโยชน์ส่วนรวมแก่ผู้บริโภคและอีกอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเรา มองในเรื่องของการแข่งขันทางการค้านี่ฮะธุรกิจนี้เนี่ย มีกำหนดไว้แล้วว่าผู้มีอำนาจเหนือตลาดมีอยู่สามรายใหญ่ๆซึ่งทุกคนก็ทราบดีแล้วนะครับผู้มีอำนาจเหนือสามรายเนี่ยถ้ามันหายไปสักรายเนี่ยถ้าเท่ากับว่าการแข่งขัน ในทางการให้บริการก็ดีหรือแข่งขันในการประมูลก็ดี มันจะน้อยลงหรือไม่นะครับ
คืนขึ้นจะตัดขึ้นความถี่เนี่ยถ้าสมมติไม่สามารถตัดการต่อไปได้ผมเห็นว่าควรจะควรหาให้ให้กสชทำหน้าที่ในการพิจารณาหาผู้ประมูลต่อแทนนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วนะครับก็จะเป็นการผูกขาดนำขึ้นความถี่ไปทำอะไรไม่ได้เพราะธุรกิจพอได้แต่กำไรไปแต่ว่าผลประกอบการที่พอมีปัญหาปุ๊บก็พูดง่ายคือเททิ้งไปเลยนะครับหรือว่าเททิ้งหมายความว่าถ้าเรามาดูตัวเลขของจำนวนผู้ที่ใช้บริการนะครับมีประมาณหกสิบล้านหมายเลขหรือที่ประมาณร้อยละห้าสิบของผู้ที่ใช้บริการ โทรศัพท์อยู่ในขณะนี้นะครับและในอนาคตเนี่ยก็คิดว่าคงจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการแข่งขันกันอยู่แค่สองเจ้าอย่างเดียวนะครับก็ทำให้ผลประโยชน์ที่จะควรจะได้กับประเทศชาติกับประชาชนเนี่ยก็จะเสียไปนะครับดังนั้นดังนั้นในประเด็นที่สองเนี่ยเราจึงคิดว่าควรจะต้องเรียกร้องให้กสชนะครับได้ทำหน้าที่ในการที่จะกลับดึงกลับมาแล้วก็จัดสรรประมูลใหม่นะครับเพื่อที่จะได้หาตัวแทนผู้ที่มีความพร้อมนะครับในการมาประมูลแล้วก็นำไปจัดสรรบริการให้กับประชาชนแทนอาจจะเป็นสองเจ้าสามเจ้าสี่เจ้าในอนาคตก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นสุดท้ายอย่างที่ท่านได้กล่าวไปนะครับถือว่ากระบวนการในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยกลับทำอย่างรวบรัดแล้วก็ข้ามขั้นตอนหรือผิดขั้นตอนไปด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ในลักษณะที่ว่าแทนที่ในตามกฎหมายจะกำกับให้ออกความเห็นว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตเท่านั้นนะครับกลับกลายเป็นเพียงแค่รับทราบซึ่งไม่อยู่ในขั้นตอนกฎหมายซึ่งกระบวนการที่ผิดพลาดตรงนี้นะครับเราก็หวังผลว่าผลลัพธ์เนี่ยก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ศาลเป็นผู้ในการที่จะรื้อสร้างกระบวนการที่เหมาะสมที่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชนเพื่อผลประโยชน์สูงสุดไปอยู่ที่พี่น้องประชาชนต่อไปครับ